เดี๋ยวนี้โอเมก้าทรงผัวก็คือเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมาก คือชาวบ้านชาวช่องอะเขารีวิวกันไปหมดแล้วแหละ ฉันนำมาทีหลัง ส่วนตัวแล้วอะนะ เรื่องเนี้ยนายเอกสำหรับเราอะธรรมดา แต่เราอะชอบพระเอก เราอะชอบเมะไทยลูกหมาแก และอันนี้ก็คือเป็นลูกหมาที่จริงใจมาก เพราะว่าอีตาพระเอกอะมันไม่ได้กลิ่นของโอเมก้าคนไหนเลยเว้ย ยกเว้นกลิ่นของพี่คนสวยขาของเขาแค่คนเดียว นั่นก็คือเรื่องวิธีรับมือเมื่อเพื่อนบ้านสุดน่ากลัวเป็นโอเมก้า เรื่องนี้สามารถอ่านแบบเล่มเดียวจบได้นะคะ แต่เหมือนกับว่าทางญี่ปุ่นอะเขากำลังจะมีเล่มต่อแหละ โดยพระเอกของเราอย่างน้องโคตะเนี่ยก็เป็นอัลฟาหนุ่มวัยมหาลัย ไม่ว่าจะด้วยรูปร่างหน้าตาช่วงวัยก็คือเป็นอะไรที่เหมาะแก่การหาแฟนสุดๆ แต่พอถูกเพื่อนๆชวนไปนัดบอดกับแก๊งโอเมก้าก็มักจะปฏิเสธ เพราะว่าตัวเองไม่ค่อยเข้าใจความเป็นอัลฟาโอเมก้าสักเท่าไหร่ ซึ่งมันมีสาเหตุ พระเอกอ่ะเขาเช่าห้องอยู่ข้างนอก ซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องมีเพื่อนบ้านอยู่แล้ว และเพื่อนบ้านคนนั้นก็ดันเป็นพี่ชายที่หน้าตาดุมาก ดูยังไงก็แบบทรงอัลฟาชัดๆ เพราะว่าวันดีคืนดีพระเอกเขาได้กลิ่นหวานๆของโอเมก้าลอยหึ่งออกมาจากห้องข้างๆ ก็รู้สึกว่าไอพี่ชายข้างห้องนี้แม่งมึงพาโอเมก้ามา
ซ้ำกันที่บ้านเหรอวะ
แต่ที่ไหนได้กลิ่นโอเมก้านั้นกลับเป็นของพี่ชายข้างห้องซะเองแบบดูทรงแล้วไม่รู้เลยว่าพี่เป็นโอเมก้าเหรอเนี่ยแล้วการที่กลิ่นมันโชยหึ่งขนาดนี้ก็แปลว่าพี่กำลัง heat ใช่ไหมครับด้วยความเป็นพลเมืองดีอะเนาะก็เลยขันอาสาจะไปซื้อยาระงับ heat ให้กับพี่เขาแต่ไปไปมาๆตัวเองกลับต้องไปเป็นยาระงับ heat ให้กับพี่เขาซะงั้น ฉันบอกเลยว่าใส่นัวไม่ยั้ง แล้วเด็กมันก็มือใหม่ด้วยไง คือปกติแล้วตัวนายเอกอะเขาไม่ใช่คนที่จะทำอะไรแบบนี้กับคนอื่นไปทั่ว แต่ไม่รู้ทำไมกลิ่นของพระเอกอะมันพิเศษกว่าคนอื่น มันสามารถช่วยบรรเทาอาการ heat ที่ผิดปกติของนายเอกได้ หลังจากที่ผ่านช่วงเหตุการณ์อันเร่าร้อน น้องโชตาเขาก็เพิ่งจะรู้ตัวนะคะว่าถูกพี่เขาเปิดซิงไปซะแล้ว ในขณะที่อัลฟากังวลเรื่องว่าจะเข้าหน้าพี่โอเมก้าเขาไม่ติดหัวแทบแตก อีตาพี่โอเมก้าก็คือยังไง วันต่อมาไม่ได้สนใจอะไรเลยจ้า แว้นมอเตอร์ไซค์ออกไปทำงานแบบหน้าตาเฉย ความจริงแล้วนายเอกอะควรจะไปหาหมอ เพราะว่าร่างกายของตัวเองอะไม่ปกติ ต้องใช้ยาระงับ heat ที่แรงที่สุด ซึ่งมันก็จะมีผลข้างเคียงตามมา แล้วตอนที่ทำกับพระเอกก็รู้สึกว่าอาการ heat อะมันหายเป็นปลิดทิ้งเลย ดังนั้นก็เลยขอสักหน่อยละกัน มาเป็นคู่นอนกันได้ไหมแต่ถามว่าพี่เขานอนกับพระเอกบ่อยขนาดนั้นไหมก็ไม่ ในขณะที่พระเอกอะอยากจะเสนอตัวช่วยซะเหลือเกิน แต่สุดท้ายพี่เขาขอแค่กลิ่นติดเสื้อก็พอ ถ้าไม่ฉุกเฉินจริงๆแล้วก็นะ แล้วตอนที่นายเอกเขาไปตรวจกับหมอก็ได้รู้มาว่า การที่นายเอกเขามีปฏิกิริยากับฟีโรโมนของพระเอกขนาดนั้นนะมันอาจจะเป็นเพราะว่าเคมีของพวกเธอสองคนอะเข้ากันได้ดี เอาอย่างนี้สิ ถ้าไม่อยากจะกินยาที่มันแรงๆอ่ะก็จับคู่กับเด็กคนนั้นซะเลย แหมคำแนะนำของหมอนี่มันดีเนาะ ในขณะที่พระเอกอะปกติแล้วเขาไม่เคยสนใจโอเมก้าเลย แต่ว่าตั้งแต่ที่มารู้จักกับพี่คนนั้น ได้รู้จักกลิ่นของโอเมก้าเป็นครั้งแรก ก็ทำให้เขาเริ่มที่จะสงสัยว่าโอเมก้าเป็นสิ่งมีชีวิตแบบไหนกันแน่ จากที่เป็น introvert เพื่อนชวนไปนัดบอดไม่เคยไป ก็แบบมา วันนี้จะลองไปดูละกัน แต่น่าแปลกไม่ว่าจะเป็นโอเมก้าคนไหนพระเอกก็ไม่ได้กลิ่นเลยแม้แต่คนเดียว มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ทำไมเขาถึงได้กลิ่นแค่ของพี่โอเมก้าคนนั้น และในขณะที่พระเอกเขาพยายามอยากจะเข้าใกล้นายเอกมากๆ แต่ตัวนายเอกต่างหากที่พยายามจะตีตัวออกห่างสุดท้ายพอเห็นพระเอกเขาอยู่กับโอเมก้าคนอื่นก็แบบหึงไหมก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าสองคนนี้เขาจะลงเอยกันยังไง ใครจะเป็นฝ่ายสารภาพรักก่อน ส่วนตัวแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าในเล่มเนี้ยเขายังไม่ได้บอก background ของตัวนายเอกเขามากนะ ก็อาจจะต้องรอเฉลยในเล่มถัดไปนะ เรื่องนี้เป็นแบบ uncensor นะคะ แต่จะเป็น uncensor ที่มีขีดแบบเล็กๆน้อยๆ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ขวบก็ยังไม่ต้องมาใส่ใจนะคะ ขอเมาส์มอยนิดนึงได้ไหม คือว่าไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้แต่ฉันจะพูด คือว่าปกติแล้วว่าถ้าเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นใช่ไหมเราก็ไม่ค่อยจะเห็นเรื่องไหนที่เขาวาดขนจุกแร้ของนายเอก แต่ว่าเรื่องเนี้ยเขาวาดเว้ยคือตอนแรกอะฉันนึกว่ามันเป็นแบบเส้นแสงและเงา ตอนที่เห็นชัดๆก็แบบว้าวเหมือนกัน ก็เรียวดีนะคะ สมกับเป็นโอเมก้าทรงอัลฟาค่ะ เรื่องนี้ลิขสิทธิ์อยู่ที่สำนักพิมพ์ Firstlove นะคะ มีทั้งแบบรูปเล่มแล้วก็ Ebook ทั้งสองรูปแบบการเซ็นเซอร์ต่างกันนะ Enjoy reading ค่ะ